ถ้ายื่นภาษีแล้วแบบนี้จะไม่ถูกนำส่งเรื่องของกฎหมายภาษี e-payment ใช่ไหมคะ อาจารย์อยากจะบอกคุณว่าหลาย ๆ คนก็คิดว่าอย่างนี้นะ ที่บอกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ฉันเสียภาษีกับทางกรมสรรพากรแล้วมันจบจริงหรือเปล่า ก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าอะไรภาษี e-payment มันเป็นสิ่งที่กฎหมายบอกว่าเฮ้ยบังคับแบงก์ non-bank e-wallet ถ้าธุรกรรมทางการเงินถึงเกณฑ์ สี่ร้อย ครั้งเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปต้องถูกนำส่งหรือเกิน สามพัน ครั้งขึ้นไปไม่ดูจำนวนเงินต้องถูกนำส่งสรรพากรใช่ไหมมันคนละส่วนนะคะกับการยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรในการเสียภาษี เพราะเวลาที่ถึงเกณฑ์ปุ๊บแบงค์ไม่ได้มาดูว่าวันนี้ถ้าเธอยื่นแบบแล้วฉันไม่ต้องส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรมันไม่ได้กฎหมายฉบับนั้นกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นในการยื่นแบบก็ยื่นแบบไป แต่สำหรับคนที่ค่ะธุรกรรมทางการเงินถึงเกณฑ์ ก็จะถูกนำส่งข้อมูลไปเก็บไว้ในระบบของเขาถึง สิบ ปีอะค่ะ นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ขอแก้ความเข้าใจที่ผิดว่า ถ้ายื่นแบบแล้วภาษี e-payment รอดไม่ใช่ค่ะ ถ้าข้อมูลในการรับรายได้ของแบงก์ non-bank e-wallet ถ้าถึงเกณฑ์ข้อมูลของเรานะคะ เลข สิบสาม หลักของเรา ชื่อของเราก็ถูกนำส่งกรมสรรพากรอยู่ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดนะคะ สาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้นะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระวิดีโอดีๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ